Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me,
โอ้ยรอ
me, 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 me.
รอรอรอ
Hush now, I'm
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยไม่ไม่ต้อง
ใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นโอ้สบายเตรียมมาแล้วเขาท้ามาแล้วก็จัดเลยเออก็เอ้ยอย่าเพิ่งโอ้รีบไปไหนก็มีบอสโลโลเลสท้ามาก็เลยใจเย็นให้มึงรีบไปไหนเนี่ยก็ท้ามาก็รับคำท้าโอเค อ่าเริ่มเลยก็ได้น้ำแข็ง
I'm so super duper.
โดนพลังงานบางอย่าง เย็น
เอาคุณจะท้าใครต่อเอาเลย
ก็ ขอท้าต่ออีกสามคนนะครับคนแรกน้องจี ไอจีรวรรณแซ่จิ๋วส่วนคนที่สอง เดี๋ยวเนี่ยขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นดังขึ้นตรงข้อความเนี่ย ขึ้นเป็นรูปขึ้นรูปข้างบน <laughs> มุมบนเนี่ยแล้วรูปคนที่สอง ส่วนคนที่สามไม่เป็นน้องรหัสแด้เนี่ยรูปตรงอยู่ตรงเนี้ยรูปเนี่ยอยู่ตรงประมาณเนี้ย
Candy, candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, duper. I'm the from going round. I am so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me. Me, me, me.